หมั่นไส้เพื่อนบ้าน อ้างตัวเป็นหน่วยซีลคล้ายๆว่ามาโม้อะ
อา
ก็เลยอยากทดสอบหน่อยว่าโอ้ถ้าหน่วยซีลจริงต้องแข็งแกร่งสิ
ค่ะ
จับเพื่อนบ้านเอาหัวกดท่อระบายน้ำคุณเห็นท่อนั่นไหมเมื่อกี้มันมีรูเปิดอยู่
เออ
ตายฮะ สภาพศพคือหัวทิ่มลงไปในท่อระบายน้ำอ่ะเจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บ เอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อืม
ช่วยเอาขึ้นมาแล้วตัวคนก่อเหตุเดินถือมีดแกว่งไปแกว่งมาคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งครับสองทุ่มเมื่อคืนนี้ฮะโดยประมาณครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สุพรรณรับแจ้งเหตุตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีไปตรวจสอบ ท่อระบายน้ำหน้าบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลสวนแตงมันจะเป็นท่อระบายน้ำอยู่ข้างถนนนะฮะอยู่หน้าบ้านเนี่ยกว้างห้าสิบลึกห้าสิบเซนครับพบศพนายสุเทพหรือว่านายนบอายุหกสิบสาม
ค่ะ
นายนบเนี่ยเป็นผู้ป่วยแขนขาอ่อนแรงพยายามปั๊มหัวใจแล้วนะแต่ไม่รอดมีคนไปเจอแล้วพยายาม เอาตัวขึ้นมาเพราะหัวทิ่มลงไปในท่อครับเหมือนถูกจับกดอ่ะเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเขาตายนะฮะ
ค่ะ
นายอนุชาอายุสามสิบหกครับโอ้รุ่นราวคราวลูกเลยนะเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยเขาถือมีดแกว่งไปแกว่งมา
อืมเราได้ทะเลาะอะไรกับเขาไหม
นี่สุดท้ายจนมุมโดนจับครับกว่าจะจับได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกอยู่เหมือนกัน
ทะเลาะอะไรอ่ะ
ทะเลาะกันนี่แหละ
ให้การวกไปวนมาครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวคนตายมาท้าทายเขาก่อนเลยต่อยกับคนตายแล้วลากคนตายมาจากในบ้านแล้วเปิดฝาท่อระบายน้ำยกแผ่นมันขึ้น แล้วก็อ้างว่าผู้ตายเนี่ยเขาแหวกลงท่อไปเอง จากนั้นเห็นผู้ตายดิ้นดิ้นอยู่ในท่อน้ำเขาก็นั่งดูเฉยๆจนผู้ตายเนี่ยนิ่งไป
โอ้
แล้วก็นั่งอยู่ในบ้านพอเจ้าหน้าที่มาถึงตกใจเลยถือมีดวิ่งใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอ้างแบบนี้เอาเอาใหม่ใจเย็นๆตำรวจถามที่เล่ามาเนี่ยเรื่องจริงหมดใช่ไหมจริงพี่เอาแบบชัวร์ๆเลยนะ เสพอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าเล่าไปเล่ามายังดูงงๆอยู่อ๋อหนึ่งเม็ดเสพหนึ่งเม็ดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมานั่งกินข้าวแล้วก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นฟังเพิ่มเติมฮะ
เราได้ทะเลาะอะไรกับเขาไหม
ทะเลาะ
ทะเลาะอะไรอ่ะ
ก็ทะเลาะกันนี่แหละ ไม่ได้ฆ่า แค่ลากออกมาเฉยๆเปิดท่อ เปิดท่อแล้ว
แล้วก็ยัดเข้าไป
เออเข้าลงไปเอง
เรายัดเขาลงไปในท่อเลยคือว่าไง
เขาอยู่ข้างหน้าแล้วเข้ามือลงไปเองเขาก็ตะเกียกตะกายลงไปเองคานลงไปเอง
เขาจะคานลงไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้
อ๋อ
ก็นี่ไง
แล้วเปิดฝาท่อให้เขาใช่ไหม
ใช่ลากมาหน้าท่อ
ลากมามาจากในบ้านออกมาที่ที่ท่อ
อ่า
นี่คือสภาพเสพหนึ่งเม็ดนะฮะตั้งแต่ตอนเช้าหลังจากนั้นพอหัวค่ำก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับเพื่อนบ้านรุ่นราวคราวพ่อเลยนะฮะเราเจอพลเมืองดีครับนายพรเทพอายุสี่สิบบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มกินอยู่หน้าบ้านไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุหรอกจู่ๆน้องชายของคนตายมาบอกว่าพี่ๆมาช่วยหน่อยสิพี่ผมมาตกลงไปในท่อก็เลยลุกมาดูครับอุ้ยหัวทิ่มลงไปในท่อระบายน้ำสภาพนะอันท่อแบบนี้นะฮะหัวทิ่มลงไปแล้วเท้าชี้ฟ้า
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
นึกออก
พอดึงตัวขึ้นมาปั๊บแข็งทื่อแล้วอะ
คือตายไปแล้ว
ผ้าขาวคลุมแล้วครับคาดว่าตัวคนก่อเหตุน่าจะจับคนตายเนี่ยยัดหัวลงไปในท่อหรือเปล่าตำรวจสอบสวนเบื้องต้นครับคนก่อเหตุเขารับสารภาพบอกว่าเปิดฝาท่อแล้วลากคนตายออกมาจากในบ้านตามที่เขาบอกเมื่อกี้นี้
อา
อยากจะทดสอบซะเหลือเกินเห็นผู้ตายเนี่ยเขาอ้างตัวโม้ว่าเป็นหน่วยซีลก็เลยอยากจะท้าทายสักหน่อยว่าหน่วยซีลเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน
อึดขนาดไหนดำน้ำได้นานหรือเปล่าแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำแบบนี้ไง
แปลกๆนะแปลกๆนะ
เออ
ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับทั้งร่างกายและก็สภาพจิตใจด้วยส่งตัวไปโรงพักนะครับเบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับนำตัวไปสภ.เมืองสุพรรณบุรีล่าสุดครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก่อนเข้ารายการเราไม่นานครับข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้ที่คุณผู้ชมต้องดูเพราะมีความคืบหน้านี่คือภาพล่าสุด ทีมข่าวกลับไปตามต่อเรื่องนี้ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละครับและท่อระบายน้ำตรงจุดนี้
นี่งัดฝาท่อขึ้นมาเหรอ
อ่า
โอ๊ย
เป็นบ้านของนายเพชรอายุห้าสิบสองและเป็นญาติของคนตาย
ค่ะ
นายเพชรทดลองยกฝาท่อให้นักข่าวเราดูครับนี่
ง่ายที่ไหนล่ะคุณคิงคุณผู้ชมดูสิ
เออ เอองัดแล้วงัดอีกฮะมันหนักมากเอาเอาเอามืองัดไม่ขึ้นเอาไม้มางัดหน่อยเอาเอานี่กว่าจะงัดขึ้น
โอ้โฮ
แล้วเมื่อคืนน่ะทำไมเขายกขึ้นได้ง่ายเหลือเกิน นี่กว่าจะงัดขึ้นคุณดูไม่ง่ายนะ
โอ้
ไม่ง่ายนะต้องเอาไม้มาช่วยงัดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่องลงไปอ่ะก็อย่างที่บอกฮะฝาท่อเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม ห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซนแล้วก็ลึกห้าสิบเซนด้วยครับเพื่อนบ้านที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุครับคุณป้าทองสาบอกว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะนายอนุชาเนี่ยเขาเสพยาแล้วอาละวาดทำลายข้าวของบ้านของเขาเอง ส่วนตัวป้าเนี่ยเคยถูกคนก่อเหตุมาก่อกวน
ออกไปได้เลย ก็นอนตั้งแต่อยู่ในบ้านอย่างเดียว
หาเรื่อง
ไม่เขาก็ไม่ป่วย
บอกว่าเนี่ย ป้าใช่ไหมที่แจ้งตำรวจมาจับเขาป้าบอกป้าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มันไม่มีแรง ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างเนี่ย
ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งยายก็บอกว่ามันจะนอน
มัน อืม
ตายหรือเปล่า
โอ้ฝากให้มาดูแลให้หน่อยโห นอนไม่หลับเลยอะ
อยู่กันไม่เป็น
อยู่กันไม่เป็นสุขเลยอะ
ยายอยู่คนเดียวลูกสาวยังไม่ให้อยู่เลย
เฉพาะป้าอยู่ร่างกลางเนี่ยซ่องแถบเนี่ย คิดดูที่ร่างกลางอยู่ผู้หญิงคนเดียวบางวันนะกลางคืนนะ แต่ก่อนแฟนออกไปทำงานนะยังอยู่กับลูกสาวพอทีนี้ลูกสาวแต่งงานก็ไปอยู่ทีนี้ไม่ให้แฟนไปทำที่อื่นแล้ว ต้องให้มาอยู่กับเรา
เขาบอกกลัว
กลัว
อ้าวป้าบอกนะฮะ
โอ้ฝากให้มาดูแลให้หน่อย
เคยถูกหาเรื่องมาก่อนด้วยโอ้ยกลัวสิเจอแบบนี้โดนตำรวจจับไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยตัวมาอีกหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดปล่อยตัวมาป้าจะอยู่กันยังไง
ก็นอนตั้งแต่อยู่ในบ้านอย่างเดียว มันไม่มีแรง
ค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับได้หลักฐานเด็ดมาเมื่อกี้นี้เลยสดๆร้อนๆครับภาพวงจรปิด นี่ตัวของคนก่อเหตุ ถ้าตามเวลาในวงจรปิดเนี่ยคือประมาณเก้าโมงหนึ่งนาทีเมื่อวานนี้
เก้าโมงนะ เออ น่าจะเป็นก่อนไหม
ช่วงกลางวัน
เออ
แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานี้เสพยาไปแล้วหรือยังเพราะเจ้าตัวอ้างว่าเสพหนึ่งเม็ดตอนเช้า
ค่ะ อืม
เช้าของเขาคือกี่โมงถ้าเสพยาแล้วแล้วเดินออกมาหลังจากนั้นพอตกเย็นไปก่อเหตุฆ่าเพื่อนบ้านเพราะหมั่นไส้
เออ
หาว่าเพื่อนบ้านโม้อวดว่าตัวเองเป็นหน่วยซีลก็เลยอยากทดสอบความแข็งแกร่งจับหัวยัดท่อระบายน้ำซะเลย
อ้อ
แล้วก็โดนจับกุมตัวไป
เนี่ย เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งตอน
นี่
สองทุ่มครึ่ง ไงแล้วที่มาช่วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ช่วยไม่ทันแล้วอะค่ะ
มือซ้ายเหมือนถืออะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดินชิวๆแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นตกเย็นไม่มีใครคิดไงเพราะปกติเนี่ยเขาเสพยาอาละวาดทำลายข้าวของบ้านเขาเองแต่คนแถวนั้นก็อาจจะถูกหาเรื่องบ้างแต่นี่มันหนักมากจริงๆล่าสุดผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรีบอกว่าสอบปากคำพยานก็ยืนยันว่าตัวผู้ชายคนนี้คือคนก่อเหตุตรวจฉี่ม่วงฮะก็มีสารเสพติดตรงตามที่เขาบอกว่าเสพไปหนึ่งเม็ดเมื่อวานเจ้าตัวอ้างว่าเสพยาตำรวจยังไม่อยากเชื่อนะเพราะว่ายังตาขวางๆอยู่เหมือนกันนะฮะเม็ดเดียวจริงเปล่าหรือยังไงนี่แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดอันนี้แจ้งเพิ่มเพราะเมื่อเมื่อกี้นี้เล่าไปว่าตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตายก่อนในเบื้องต้นตอนนี้โดนไปสองข้อหาก่อนนะฮะเดี๋ยวมีคำชี้แจงมีความคืบหน้าหรือว่าบทสรุปทางคดียังไงสภาพจิตใจของเขาเป็นยังไงปกติหรือเปล่าหรือมีคำชี้แจงจากคนในครอบครัวเขาเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปเสียใจกับครอบครัวคนตายด้วยฮะ
ค่ะ